โอเคครับ มาข้อง่ายบ้าง อันนี้ก็ง่ายอยู่เพราะว่าขั้นตอนมันน้อยนะครับ แฟนเพลงวง twenty-five hour นะครับ เป็น ซี เอ nasopharynx on take แล้วก็ใส่ เอ็น จี อยู่ เดิมให้ เอ็ม เอส ที สามสิบ มิลลิกรัม สอง tab ทุก สิบสอง ชั่วโมง กลืนไม่ได้ก็เลยได้บดยาให้ เอ็น จี อันนี้เขาบริหารยาผิดนะครับผม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ เอ็ม เอส ที บดก็คือกลายเป็น intermediate release เลยนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าประเมินนู่นนี่นั่นทุกอย่างแล้ว อันนี้โจทย์มันไม่เพียงพอนะ ประเมินนู่นนี่นั่นทุกอย่างแล้วเจอว่าเออโดสนี้สามารถที่จะ maintain pain คนไข้ได้ดีแล้วนะครับ จริงๆมันมันก็น่าจะไม่ถูกต้อง โจทย์มันไม่เพียงพอไม่เป็นไรครับ ดังนั้นเราก็เลยพิจารณาว่าเราจะให้เป็น Carpanol ไหม ถ้าให้เป็น Carpanol ก็เปลี่ยนเป็นแค่ Carpanol ใช่ไหมก็ ก็ดูแบบว่าไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนเพลงวง twenty-five Hour แสดงว่าเขาอาจจะแบบต้องการไปอะไรนะ ไปคอนเสิร์ตหรือเปล่านะ อืม ก็อาจจะแบบเอ่อลองเปลี่ยนเป็น Fentanyl patch ดูหรือเปล่า แต่ถ้ามันเหงื่อออกมันก็ ก็ยากอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะแบบนั่น แต่ไม่เป็นไร สมมติว่าโจทย์เขาอยากให้เปลี่ยนเป็น Fentanyl patch ลองดูก่อน ก็คือเราก็จะดูว่า เอ็ม เอส ที สามสิบ มิลลิกรัม สอง tab เนี่ย ก็คือ หกสิบ มิลลิกรัมใช่ไหมครับ ทุก สิบสอง ชั่วโมงก็คือคูณ สอง ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน ก็แสดงว่าคนไข้ได้ MO แบบ oral นะหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าจะเปลี่ยนเป็น dose Fentanyl patch ไมโครกรัมต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็ให้เป็นหาร สองจุดสี่ เลย มันก็จะได้โดสนั้นเลย ก็คือจะได้ ร้อยยี่สิบ หารด้วย สองจุดสี่ ก็จะได้ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อชั่วโมง เราก็เลือกที่จะใช้ Fentanyl patch ตัว ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อชั่วโมง หนึ่ง แผ่น เพราะว่าถ้าใช้ สอง แผ่นก็จะแบบติดหลายอันใช่ไหมครับ อืม ก็ ห้าสิบ มิลลิกรัม หนึ่ง แผ่น ติดไว้ อ่า มันอยู่ได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมครับ โอเค แต่ทีนี้ในวันแรกที่เราติด Fentanyl patch เราต้องให้ อ่า เอ็ม โอ โดส oral ครึ่งหนึ่งของโดสเดิมไปด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Fentanyl มัน Fentanyl patch มันจะออกฤทธิ์ค่อนข้างช้า อืม อาจจะแบบเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาถึงออกฤทธิ์เนี่ยเขาก็เลยก็ให้ Carpanol ไปด้วย เพราะว่า Carpanol ให้ทาง เอ็น จี ได้ โอเค ก็เป็น Carpanol ยี่สิบ ก็คือครึ่งหนึ่งของ ร้อยยี่สิบ ก็คือ หกสิบ อืม อันนี้ผมเขียนผิด เราก็จะให้ Carpanol ยี่สิบ มิลลิกรัม หกสิบ เอาถูกแล้วนี่นะ สามแคปซูลนะครับ ก็คือเป็น หกสิบ มิลลิกรัม พี โอ โอ ดี ก็คือให้เป็น โอ ดี ได้นะครับ Carpanol ให้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะประมาณนี้มี สอง step อืม โจทย์ก็ไม่เพียงพอเนาะอ่าแล้วทีนี้หน้าต่อไปเห็นว่ามันมี Fentanyl แบบตัดด้วยคือ Fentanyl patch มัน ห้ามตัดนะ แต่ว่าผมก็เคยเห็นเขาตัดอยู่นะ ก็เลย ไม่รู้ว่าอะไรยังไงกันแน่ สรุปมันตัดได้หรือตัดไม่ได้ ก็คือถ้าตามหนังสือมันก็บอกว่าตัดไม่ได้อะครับ อันนี้ก็ต้องปิดบริเวณที่เป็นหน้าอกแล้วก็ไม่มีขนนะครับ ถ้าสมมติว่ามีขนก็ให้ตัดเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปโกน แล้วก็ติดทับด้วยเอ่อ Tegaderm นะครับ แล้วก็เขียนวันติดแล้วก็วันหมดอายุไว้ แล้วก็ห้ามแช่น้ำ ก็เลยว่าเออไม่รู้ว่าจะไป คอนเสิร์ตได้หรือเปล่า <laughs> ก็ข้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับ